สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคิดเพื่อชาตินะคะ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะคะ รายการนี้เนี่ยค่ะเป็นการนำเสนอแนวความคิดของคณะนักศึกษาการป้องกันราชอาณาจักร หรือที่เรารู้จักกันในนามของวปอ รุ่นที่ หกสิบสี่ นะคะ เพื่อจะเป็นอีกพลังในการช่วยพัฒนาชาติค่ะ ดิฉันชยานันท์ ติยตการชัยนะคะ วันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีนะคะ ท่านเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข มาร่วมกันคิดเพื่อชาติค่ะ วันนี้มาในประเด็นที่ว่าการประกันสุขภาพของคนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย ขอต้อนรับนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีสู่รายการคิดเพื่อชาตินะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปอร์ครับ
ส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะของวปอเรา เราจะเรียกกันทุกคนว่า พี่นะคะ
พี่อ่าครับ
แล้วก็วันนี้นะคะนายแพทย์ปรีชานะคะ หรือพี่หมอ พี่หมอปรีชาของพวกเรานะคะ ท่านก็เป็นวปอหกสี่เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
พวกเรานะคะ เวลาเจอหน้าพี่หมอปรีชาเนี่ยนะคะ เราจะคิดถึงโควิดลอยมาทันทีเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะขอให้พี่หมอนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์โควิดวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่หมอ
ครับพี่เปอร์นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ เราผมอยากจะอัปเดตสถานการณ์เรื่องของโควิดให้ให้ทราบนะครับ ว่าสถานการณ์โควิดในประเทศไทยในช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็
ค่ะ
มีแนวโน้มที่ดีอย่างมากเลยนะ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ไม่เหมือนตอนเราเรียนใช่ไหมคะพี่อื
ใช่ตอนเราเรียนนี่โอ้โห เราต้องเข้มมากนะ
ม
ตอนนี้ก็
ค่ะ
เรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยมีผู้ป่วยสักประมาณ หกสิบ คนนะฮะวันละ
อ๋อ
หกสิบ คนนะ สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณประมาณ สองสามพัน คนแค่นั้นเองนะครับก็
อ๋อ จำได้ว่าสมัยก่อนเวลาที่พี่คอยแบบเรียกว่า
อืม อืมครับ
tracking นะคะตัวเลขเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
จะต้องมีไฟเขียวไฟแดง อย่างนี้ อันนี้นี่ถือว่าไฟเขียวตลอด
<laughs> ตอนนี้ไฟเขียวตลอดครับ แล้วก็มีแนวโน้มลงไปเรื่อยๆนะครับนะ
ค่ะ
แม้แต่ผู้เสียชีวิตนะ ตอน
ค่ะ
ก่อนๆนะก็วันละ สามสิบสี่สิบ เลยนะ เดี๋ยวนี้ก็เหลือวันประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า คนนะครับ
อ๋อ
นะครับ แต่ผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ปัจจัยใหญ่ๆเลยก็เป็นผู้ที่
อัน ค่ะ
หนึ่ง ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ สอง เป็นผู้สูงอายุนะครับ ที่มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังนะ
อืมค่ะ อ๋อ ยังหกศูนย์แปด
มา ยังหกศูนย์แปดอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยังพยายาม เรียกร้องนะเชิญชวนให้ผู้สูงอายุให้หกศูนย์แปดเนี่ยมาฉีดวัคซีนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อ๋อ อันนี้นะคะจากเจ้าของท่านผู้ชมคะ อันนี้จากเจ้าของข้อมูลเลยนะคะ
ครับ
เป็นเพราะว่ากรมควบคุมโรคจะมีวอลลุ่มใช่ไหมคะ คอยเก็บข้อมูลทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ทำให้พวกเราสบายใจได้ว่าโรคโควิดที่ว่าเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นจริงๆ
ก็ตอนนี้เราถือว่าเป็นโรคโรคเขาเรียกว่าโรคประจำถิ่นหรือโรคโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเทียบได้กับเรื่องของไข้หวัดใหญ่ไข้ท้องเสียนะครับหรือวัณโรคอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับอันนี้ก็ก็มีสถานสถานภาพคล้ายๆกันนะครับก็คงไม่ไม่ต้องระวังมากแต่ก็ก็ยังไงก็ต้องมี
ค่ะ อืม อื ม ไม่ประมาทไม่ประมาทก็เหมือนไข้หวัดใหญ่อะนะคะพี่อืมค่ะ
ไม่ประมาทละกันอันนี้ต้องสำคัญมาก ครับใช่ใช่อันนี้ก็
พี่คะ แต่ว่าในตั้งแต่ปีใหม่มา ตั้งแต่ปีใหม่เลยเนาะ
อือ
สองเดือน
ครับ
สองเดือนมานี่เนี่ยค่ะ
อืม
เรียกได้เลยว่าทุกประเทศเนี่ยเริ่ม unlock ละ
อืมใช่ใช่ครับครับ
รวมทั้งประเทศไทยก็ unlock ละ ทุกคนก็เริ่มเดินทางกันละ
อืม
รวมถึงประเทศไทยด้วยที่มีคนต่างชาติเริ่ม flow แบบฟรีกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม อืม
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เริ่มมีเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่ตัวเลขที่เราก็รู้สึกดีใจนะคะว่าเอ่อก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาหาเรามากขึ้นนะคะ
ใช่ อืม ครับ
ทีนี้ตรงส่วนนี้เนี่ยค่ะ เรามีมาตรการยังไงในเรื่องการประกันสุขภาพของคนต่างชาติคะพี่
ครับ ก็ขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เดือนหนึ่งนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมกราจนถึงสิ้นเดือนมกราเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามา หนึ่งจุดเก้า ล้านคนนะโอ้เยอะนะนะเออ
เยอะค่ะอันนี้นี่ถ้าเครื่องบินมีอีกนี่คงได้มากกว่านี้
แต่ มีอีกได้อีกได้มากกว่านี้อีกแล้วจีนจะเปิดประเทศอย่างเต็มที่ก็คือวันที่แปดกุมภาเพราะฉะนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ
ได้มากกว่านี้ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะเราคาดว่างั้นทั้งปีเนี่ยน่าจะมีนักท่องเที่ยวอยู่สักประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมากเพราะเราคาดหวังว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเทศเราต้องคงต้องเดินด้วยทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญเนาะนะครับแต่นี้มาตรการที่เราดำเนินการเนี่ยนะครับก็คือว่าทางกรมควบคุมโรคเนาะได้มีการประชุมคณะ
ค่ะค่ะ
ทำงานวิชาการด้านการป้องกันควบคุมโรคตามพรบโรคติดต่อเนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้คุยกันแล้วก็บอกว่าอ่ะประเด็นสิ่งมาตรการที่ควรจะมี ให้กับทางนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยนะครับซึ่งก็มีหลายประเทศนะก่อนหน้านี้เราเราไม่ได้มีมาตรการอะไรนะเราเปิดฟรีนะแต่พอว่ามีจีนเข้ามามีอินเดียเข้ามาเราแล้วก็สองประเทศเนี่ยเขามี
ค่ะเออค่ะ
request ว่าสองประเทศเนี่ยจะต้องมีสมมุติว่าเขาจะกลับประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนะจะกลับประเทศเนี่ยเขาจะต้องตรวจ
อืมค่ะ
พี ซี อาร์ ก่อนกลับประเทศเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตรวจ
อ๋อ
พี ซี อาร์ positive ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องทำให้อยู่ต่อ
อีก เจ็ดวัน
อีกเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งอย่างนี้ว่าให้มีการประกันคุณประกันสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ
สำหรับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีน
สองประเทศนี้
สองประเทศนี้นะครับกับอินเดียนะครับคือ
ค่ะ จีนกับอินเดีย
จีนกับอินเดียซึ่งซึ่งจริงๆปกติปกตินักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมีประกันสุขภาพเขาอยู่แล้วแต่เราขอให้มีประกันสุขภาพกับโควิดนิดนึงนะครับ
อืม
ซึ่งทุนประกันก็คือ หนึ่ง
หนึ่งหมื่น
หมื่นเหรียญหนึ่งหมื่น
อ๋อ
เหรียญก็ไม่กี่ร้อยบาท
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือ
นะครับ
ห้าหมื่น เหรียญ
ก่อนตอนตอนนู้นก็ห้าหมื่นเหรียญก็ห้าหมื่นเหรียญแล้วก็ยกเลิกไป
และ ตอนนู้นห้าหมื่นเหรียญแล้วก็ยกเลิกไป
ครับใช่ใช่
แต่สองประเทศนี้เหลือ หนึ่งหมื่นเหรียญ
แล้วหมื่นหมื่นเหรียญ
แต่ไม่ใช่เพราะเราสร้างเงื่อนไข แต่บังเอิญมันมีเงื่อนไขที่ผูกพันต่อเนื่องว่าเดี๋ยวเขาจะกลับประเทศไม่ได้
ฮะ ใช่ครับอืม
ก็เลยต้องมี
ใช่ถูกต้องใช่
หนึ่งหมื่น เหรียญก็ตกประมาณสาม
หนึ่งหมื่นเหรียญ
ทุนคุ้มกันประมาณ สามแสน กว่าบาทก็น่าจะเอาอยู่สำหรับการอยู่ในประเทศไทย
ตามแต่ก็บาท
เจ็ดวัน
เจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์ได้
ค่าเบี้ยประกันถ้าเปิ้ลไม่ผิดคร่าวๆก็ไม่น่าจะแพงมากนัก
ครับไม่ถึงไม่ถึงพันไม่ถึงพันไม่ถึงพัน
ไม่ถึง อาจจะแบบแค่
อ่าหลักร้อย
ยี่สิบสามสิบ เหรียญเองประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่
อ่าอ่าอ่าหลักไม่กี่ร้อยนะครับ
นะคะ หลักร้อยหลักร้อยนะคะ
อืมหลักร้อยอ่าอันนี้ก็
ก็ไม่ได้มีอะไรที่
ฮะ
ที่ทำให้ขัดขวางต่อธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ ถูกถูกต้องครับก็อันนี้ส่วนที่หนึ่งเนาะว่าว่าเราต้อง
ค่ะ
ต้องเตรียมตัวสำหรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ต่างชาติที่เข้ามาก็คือประเทศจีนประเทศอินเดียนะครับส่วนนักท่องเที่ยวอื่นก็ทำปกตินะแต่นี้การเตรียมการในประเทศเองเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ ทำยังไงคะพี่
เราคงต้องมีการสร้างภูมิของประเทศเพราะฉะนั้นก็ต้องเลสต้องให้มีการเพิ่มการฉีดวัคซีน
อ่าฮะ ของคนไทยเอง
ของคนไทยเองนะครับยิ่งที่บอกว่าคนที่มีโอกาสเสี่ยงเสียชีวิตเยอะสุดก็คือกลุ่มหกศูนย์แปด
ค่ะ เปราะบางเออค่ะ หกศูนย์แปด
เอ่ออันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ต้องเร่งในการฉีดวัคซีนให้เพิ่มขึ้นรวมหมายถึงประเทศไอ้พื้นที่ที่
ท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คงต้องมีความครอบคลุมของการฉีดวัคซีนซึ่งตอนนี้กรมควบคุมโรคก็ได้กระจายวัคซีนไปให้ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับส่วนที่สองเนี่ยกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตอีกก็เป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีนแล้วภูมิไม่ขึ้นเราก็มีเขาเรียกว่าภูมิสำเร็จรูปนะครับฉีดให้อีกนะครับนะพวกที่เป็นโรคไตเรื้อรังพวกที่เป็นมะเร็งพวกนี้นะครับเราก็ฉีดเรามีมีเขาเขาเรียกภูมิ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ คือใส่ภูมิเข้าไปตรงๆ
ใส่ภูมิเข้าไปตรงๆไม่ต้องเข้ามา
ไม่ต้องมานั่งสร้างเหมือนการฉีดวัคซีนอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะทำให้การสร้างภูมิของประเทศเราเนี่ยมีความความแบบ
สามารถไปหาฉีดได้ที่ไหนคะพี่
มากขึ้น ก็ภูมิก็สามารถฉีดได้โรงพยาบาลทั่วไป
อ๋อโอเคการกระจายยาของเรามีทุก
นะครับ นะครับ มีทั่วถึงมีทั่วถึงครับครับนะอีกประเด็นหนึ่งที่ที่เราวางไว้ในมาตรการก็คือเรื่องของการที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับควรควรแนะนำว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยนะครับในทุกพื้นที่นะครับ
ทั่วถึง ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือถึงแม้เราไม่บังคับ แต่ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ครับอันนั้นนะ
นะคะอย่างทุกวันนี้เวลาท่านผู้ชมหรือดิฉันเองเวลาไปห้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังใส่เลยค่ะพี่หมอ
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะใช่ไหมคะ
<laughs> เราก็ต้องใส่ทุกคนเลยครับ
ค่ะ
เพราะเราเพราะเรากลัวกันนะกลัวที่จะติดเพื่อคงจะทำให้ครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับถ้าเราเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วเราดูแลตัวเองยังไง
อ่าฮะ อืม
ก็เฉกเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับอืมอืม
นะคะ ค่ะ พี่หมอคะ แล้วถ้าบังเอิญสมมติว่าอย่างที่พี่หมอบอกก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์
ครับ
ประเทศจีนเริ่มปล่อยละ เริ่มอันล็อกอย่างเต็มที่ละ
อืมอืม
คนจีนก็สามารถเข้ามาได้เต็มที่ละ
อืม
เราจะแบบอุ๊ยกลัว
อือฮึ
กลัวว่าจะมาอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วเราต้องกลัวขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ ก็จริงๆแล้วไม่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 น่ากลัวเลยครับ เพราะว่าอย่างนี้นะครับเราเรามีการสุ่มนะครับสุ่มตรวจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุ่มตรวจสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศทั้งทุกประเทศเลยนะครับ
อืม
สุ่มตรวจนะแต่ว่าสุ่มตรวจขากลับนะอย่างอย่างจีนอย่างอินอย่างอินเดียนะครับเราสุ่มตรวจขากลับนะครับปรากฏว่าไม่ถึง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเชื้อ
อ๋อค่ะ
ตอนที่จะกลับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เข้ามาเองก็เราก็มีมีสุ่มตรวจลงตรงลงไปในพื้นที่บ้างนะครับ ก็เจอว่าติดเชื้อน้อยนะครับ
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นการติดเชื้อของจีนอินเดียที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับ
ค่ะ อืม
นะเทียบอาจจะเทียบกับว่าจริงๆแล้วการติดเชื้อในประเทศเนี่ยก็ก็ถือว่ามีระดับหนึ่งก็ใกล้เคียงกันก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่คิดว่าจะทำให้ให้มีการแพร่ระบาดของตัวโควิดในประเทศไทยด้วยจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
ค่ะ สมมติสมมติมี
อ่า อ่า
สมมติมีสมมติว่าถ้ามี
แต่ว่าสมมติว่ามีถ้ามี
อ่าถ้ามีเกิดอาจจะเป็นคลัสเตอร์กลุ่มเล็กๆที่มาในกลุ่มเดียวกันน่ะเนาะเวลามา
อ่า ครับ อืม
อันนี้เรามีขั้นตอนยังไงคะหนึ่งสองสามที่จะดูแลนักท่องเที่ยวเหล่านี้
อ่าอ่า ครับก็สิ่งแรกเลยเนี่ยเรามีการเตรียมการของเราไว้นะครับตัวโรงพยาบาลนะครับทุกแห่งนะครับมีเรื่องของห้องห้องที่จะสำหรับการแอดมิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีเรื่องของยาที่พร้อมในการแต่ในแต่ละโรงพยาบาลนะครับในการรักษานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรามีโรงแรมเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะจองโรงแรม
ค่ะ
โรงแรมที่เป็นโรงแรมมาตรฐาน
ที่เขาเช็คอิน
ของเรานะครับโดยที่มีมาตรฐานชาพลัสนะเออ
อ๋อค่ะ อ๋อที่เราเห็นโลโก้ชาพลัส
โลคอชาพลัสนะครับโรง
ค่ะมันเป็นยังไงคะพี่
โรงแรมชาพลัสเนี่ยจะเป็นโรงแรมที่จับคู่กับโรงพยาบาล
โอเค
นะครับตัวโรงพยาบาลเนี่ยจะคอยดูแลผู้ป่วยในโรงแรมกรณีที่เกิดปัญหาทั้งหมดรวมทั้งโควิดด้วยเขาก็จะมีการตรวจนะตรวจเอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที เค หรือว่าจะสุ่มตรวจอะไรก็แล้วแต่แต่แล้วแต่ข้อตกลงระหว่างโรงแรมกับโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีการป่วยก็อันหนึ่งอาจจะให้ยาสองอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ observe ในโรงโรงแรมได้นะครับ
อ๋อค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดป่วยหนักก็เข้าไปในโรงพยาบาลคู่สัญญานั้นเลยนะครับ
พี่หมอคะ
ครับ
พูดอย่างนี้เนี่ยเบียดเบียนงบประมาณแล้วก็งบประมาณสุขด้านสุขภาพของคนไทยหรือเปล่าคะเนี่ยที่พูดเนี่ย
อ๋อไม่เลยครับเพราะว่าคนเหล่านี้เขาซื้อประกันมาเรียบร้อย
โอเค
เนาะแล้วก็การรักษาก็ไม่ไม่ได้แพงมากนักนะนะครับโรงพยาบาลทั้งรัฐทั้งเอกชนที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยก็ก็เก็บในเรทที่เทียบเทียบ
ค่ะค่ะ คือประกันของนักท่องเที่ยวจ่าย
ครับจ่าย
และเขาจ่ายแพงกว่าหรือถูกกว่าเราคะ
อ๋อในเรทเดียวกับคนไทยครับในเรทเดียวกับคนไทยที่
โอเค เพราะเราไม่กะจะหากินด้านนี้ค่ะค่ะ
อ่า ใช่เราไม่ได้หากินแล้วเรายังมีแถมอีกนะเปิดบริการให้ฉีดวัคซีนอีก
เสียตังค์ไหมคะพี่
วัคซีนนี่ต่างชาตินี่เราต้องต้องต้องเก็บตังค์หน่อยหนึ่งครับต้องเก็บตังค์หน่อยหนึ่ง
ใช่ไหมคะโอเค งั้นอันนี้ก็คงจะเป็นคำตอบให้กับท่านผู้ชมได้นะคะเพราะว่าหลายคนจะมีคำถามในใจค่ะว่าเอ๊ะเราเปิดรับประเทศมา
<laughs> ครับ
ฉีดวัคซีนให้เขา
อ่าฮะ
ดูแลเขา แล้วจะมาเบียดเบียนคนไทยไหม เดี๋ยวคนไทยไม่มีเตียง
อ๋อไม่เลยครับ อ่าไม่
เดี๋ยวคนไทยไม่มีวัคซีนฉีด วันนี้คุณหมอก็มาไขข้อข้องใจตรงนี้
ครับ
แล้วนะคะทำให้คนไทยสบายใจขึ้นนะคะว่าทุกอย่าง
ครับ อือฮึอือฮึ
อันนี้เป็นการเติมทุกอย่างเหมือนเดิมสำหรับคนไทยนะคะ
อือฮึอือฮึ
โอ้ อย่างนี้นี่คือแปลว่าถ้าเขาอยากจะเข้ามาเพื่อฉีดวัคซีนนี่
ก็ได้เลยครับ welcome เลยครับ
เราก็ welcome welcome กับทุกคน
ได้ครับ
เรารักทุกคนใช่ไหมคะพี่หมอ
ก็คนไทยหรือคนต่างชาติเราเราเข้ามาในประเทศไทยเราดูแลเหมือนญาติพี่น้องนะครับทุกคนดูแล
อืม
ดูแลด้วยความเท่าเทียมนะครับสำหรับคนไทยและคนต่างชาติในประเทศไทยครับ
ค่ะ เพิ่มมั่นใจว่าอันนี้เลยอะค่ะทำให้ทุกคนรักเมืองไทยและอยากมาเมืองไทย
กระทรวงสาธารณสุขครับ อือฮึ อ่า
แล้วก็ทำให้ เอ่อ การรักษาการดูแลผู้ป่วยโควิด การจัดการโควิดดีกว่าพูดอย่างนี้
อือฮึ
ของประเทศไทยได้รับการยอมรับแม้กระทั่งในระดับโลก ดับเบิลยู เอชโอ
ใช่ถูกต้องครับอืม
นะคะ โอ้ อันนี้นี่ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ
อือฮึ
บุคลากรทุกๆฝ่าย ด้านการแพทย์ทุกๆฝ่าย หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่ช่วยดูแลพวกเราในยามเหนื่อยกับพวกเรามาในยามที่เกิดวิกฤต สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ สู้ๆต่อไปนะคะพี่หมอ
โอ้ครับขอบคุณมาก
เพื่อพวกเราทุกคน
<laughs> ขอบคุณครับ
นะคะแต่ พี่หมอคะ ด้วยความที่พี่หมอเป็นรองอธิบดีของกรมควบคุมโรคนะคะ
ครับกรม
เปิ้ลเข้าใจถูกไหมคะว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยไม่ใช่มีภารกิจเฉพาะโควิด
ครับ อือฮึ
แต่บังเอิญ สองสาม ปีมานี้โควิดมันแรงเนาะ
นั่นแหละครับอืม
คนก็เลยไปให้ความสนใจความสำคัญกับเรื่องโควิดจนเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแล้วว่ากรมควบคุมโรคจะดูแลแต่โควิดหรือโรคติดต่อจริงๆแล้วถ้าเปิ้ลไม่ผิดเนี่ย
อืม ครับ อืม
พี่หมอต้องดูแลโรคที่ไม่ติดต่อด้วยใช่ไหมคะ
โอ้เราดูเยอะครับนะเล่าให้ฟังว่าเราดูเรื่องของโรคไม่ติดต่อโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็อุบัติเหตุนะครับทางถนนทั้งหลายเนี่ยเราดูหมดนะครับแล้วรวมกับ
ค่ะ
เหล้าบุหรี่นะ
เหล้าบุหรี่ด้วยเหรอ
เหล้าบุหรี่กรมควบคุมโรคก็ถือ
ถือเป็นโรคเหรอคะพี่หมอ
ถือ ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ใช้
อ๋อจริง
พรบไปควบคุมโดยที่กรมควบคุมโรคเป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องนี้นะครับ
โอ้
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ที่พี่เปิ้ลพูดถึงก็คือว่าภาระโรคที่เกิดขึ้นมากเนาะนะหลังจากโควิดหมดไปเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าโรคที่เป็นปัญหามากที่สุดนะครับก็คือเรื่องของโรคโรคไม่ติดต่อ
ค่ะ ค่ะ โรคไม่ติดต่อ
นะครับ ซึ่งได้แก่เบาหวานความดันโรคหลอดเลือดสมองนะครับเรื่อง
อืม
เรื่อง
โรคไตป่ะคะพี่หมอ
โรคโรคไตเรื้อรังนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ
ไตเรื้อรังที่ไตเรื้อรังหมายถึงว่าที่ต้องเปลี่ยน เอ่อ อะไรฟอกเลือดล้างไตอ่าโอเค
ล้างไตฟอกล้างไตฟอกเลือดนะครับอันนี้นะครับ
ค่ะ
โรคพวกนี้นะครับเป็นกลุ่มกลุ่ม
ที่พี่หมอพูดมาโรคเหล่านี้คือที่บอกเปราะบาง
กลุ่มเปราะบางหกศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปด
ที่หกศูนย์แปดแปดโรคที่ว่าอ๋อ
นะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็ก็มีโอกาสเสี่ยงก็ปีก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก
เยอะไหมคะพี่หมอ
สี่ถึงห้า ล้านคน
โอ้พี่หมอคะ
นะ
สี่ถึงห้า ล้านคนนี่คือเฉพาะที่ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะเพราะเราจะมีแฝงที่ไม่ยอมไปหาคุณหมออีกเยอะเลย
<laughs> ใช่ครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะบอกว่าให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาตรวจเนาะ
ค่ะ
นะครับประประชาชนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเข้ามาตรวจหาเรื่องของการเป็นเบาหวาน
อืมค่ะ
นะเรื่องเป็นความเป็นความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ มาคัดกรอง
มาคัดกรองใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าถ้าคัดกรองเสร็จก็ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาหรือป้องกันไป
ค่ะ เรียกได้ว่าคุณอาจจะเจอข่าวร้ายที่ว่าคุณได้ของแถมแปดโรคนี้
นะครับ อืม ใช่
แต่ข่าวดีก็คือว่าถ้าคุณตรวจพบได้เจอเร็วขึ้น
<laughs> ครับ ครับ
รักษาเร็วมากเท่าไหร่ คุณมีอาจจะมีโอกาสหาย
ครับ ก็ดีขึ้นอาจจะมีคนอาจหาได้นะครับหรือว่าป้องกันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ทำให้ทำให้ตัวโรคเนี่ยไม่ไม่เรียกว่าไม่โปรเกรสต่อไป
ค่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้เอาอยู่
เอาอยู่ไม่ไม่สมมติเบาหวานเนี่ยเนาะก็มันจะทำให้เกิดเรื่องเรื่องมีปัญหาเรื่องเรื่องไตเรื่องตานะตาบอดนะเรื่องเรื่องเรื่องเท้าที่มันจะเป็นเรื่องการอุดตันของเส้นเลือดนะครับอาจจะต้องมีการตัดเท้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดนิ้วตัดเท้าอะไรเงี้ยนะครับงั้นเราถ้าเรารักษาดีๆมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า
ค่ะ
early มากๆและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องอาหารทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้ตัวโรคเนี่ยไม่เป็นโรคนะไม่ได้
ไม่ได้พัฒนาต่อไป
ไม่ต่อไปนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องความดันความดันโลหิตสูงเนี่ยเรามีเกือบสิบล้านคนนะครับ
ค่ะ มากกว่าเบาหวานสองเท่า
มากกว่าสองเท่าครับสิบเกือบสิบล้านคนบางคนไม่รู้หรอกตัวเองเป็น
ค่ะ จริงค่ะ
บอก คนส่วนมากจะรอว่าปวดหัวมากๆแล้วสงสัยว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงพอ
อืม
ไปสักพักหนึ่งเส้นเลือดสมองแตก
เดี๋ยวจะ ค่ะ ใช
นะครับเส้น่เลือดสมองแตกนะงานเข้าแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกลายเป็นภาระของครอบครัวที่ต้องดูแลอันเนี้ยนะครับ
อันนั้นงานเข้าละ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราต้องกลับไปดูดูว่าเราจะจัดการเรื่องของโรคไม่ติดต่ออย่างไรนะครับเนาะภาระสังคมเยอะมากนะครับปีหนึ่งเราใช้ค่ารักษาพยาบาลอยู่สักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองแสน ล้าน
สองแสนล้านนี่คือเฉพาะงบประมาณ แต่ว่า
ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา
ในการดูแลรักษาค่ายา
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ายาค่าดูแลค่า
ค่าโรงพยาบาล ค่าหมอ
ค่าหมอค่าเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ยนะสองแสนล้านแต่
ค่ะ แต่อันนี้
อ่า
ยังไม่รวมว่าถ้าสมมติลูกหลานต้องลาออกจากงานมาเฝ้าดูแลพ่อแม่
ครอบครัว งานด้วย ครับอันนั้นยังไม่ดูแล
ก็ถือว่าเป็นภาระของครอบครัวอีกต่างหาก
อีกต่างหากนะครับ
โอ้เพราะฉะนั้นไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะพี่หมอ เพราะฉะนั้นพี่หมอก็เลยจำเป็นต้องออกมารณรงค์
<laughs> อันนี้ อันนี้สำคัญมาก ครับ
ภารกิจของกรมก็ต้องออกมารณรงค์
อย่างเต็มที่
โอ้โห
เราก็พยายามที่จะดูแลประชาชนในทุก
ค่ะ
ทุกมิตินะครับเพราะว่าสุขภาพประชาชนสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะพี่ ค่ะ
ถ้าประชาชนสุขภาพดีก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศชาติแล้วก็ลดความเสี่ยงด้านด้านสังคมใช่ไหมลดภาระด้านครอบครัวต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ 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 โอ้ อย่างนี้เมื่อกี้ที่เปอร์ให้กำลังใจไปว่าโควิดหมดแล้ว พี่ๆอาจจะแบบดีขึ้น
อืม
อย่างนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ <laughs> ครับ
เสร็จโควิดแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปจัดการต่อ
ภาระอื่นต่อภาระโรค
ใน ภารกิจ
ภารกิจ
เรื่องโรคไม่ติดต่อ
อันนี้อันนี้เป็นโรคระยะยาวครับ
แต่อันนี้เป็นมหันตภัยร้ายเลยเชียวนะคะ ถ้าเปิ้ลพูดอย่างนี้นะคะ
ถูกต้องเลยเพราะว่ามันเหมือนภูเขาน้ำแข็งอ่ะ มันซ่อนอยู่อีกมหาศาลแล้วมันก็ค่อยๆผุดขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วเราไม่รู้ตัวครับนะ
แล้วเป็นโรคหนึ่งปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีสหโรคตามมาอีก
โรค ถูกต้องครับนะ
อืมค่ะ
นะ เบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดสมองโรคไตโรคตาทุกอย่างตามมาเหมือนกันหมดเนาะนะครับ
ตามมาหมด ค่ะ
ครับอันนี้สิ่งที่ที่เราคงจะต้องดูแลสุขภาพอย่างครบวงจรทุกมิตินะครับเรื่องอาหารนะครับก็คงต้องมีการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเรื่องการกินอาหารนะครับ
ค่ะ พฤติกรรมอืมค่ะ
เรื่อง การออกกำลังกายนะครับพวกเรานี่นั่งเล่นโทรศัพท์จนไม่เอาออกกำลังกายไม่ขยับเขยื้อนนะครับต้องเพิ่มการออกกำลังกาย
อันนี้จริงละ จริงค่ะ
นะ นะการอาหารออกกำลังกายเรื่องเอ่อการเรื่องอารมณ์นะก็มาพักผ่อนนะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับสามนี่ก็เป็นเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิต้านทานมีความแข็งแรงในการที่จะจะทำให้สุขภาพ
อารมณ์ emotion อาพักผ่อน
ยืดยาวต่อไปได้ครับ
อืม
อือฮึ
พี่หมอคะ เหมือนกับที่เขาพูดอันนี้เปล่าคะ ที่พี่หมอพูดคือการนอนใช่ไหมคะ
อือฮึ
อารมณ์ใช่ไหมคะ ออกกำลังกาย
อ่าฮะ
ถ้าจำง่ายๆนี่ขอโทษนะคะ เขาพูดกันว่าต้องมีเซ็กดีใช่ไหมคะ
ต้องมีเซ็กดี
พี่หมอใช่ไหมคะพี่หมอ อันนี้
<laughs> อันนี้เซ็ก
เราสองคนไม่ได้แบบทะลึ่งใช่ไหมคะพี่หมอ
<laughs> ไม่ได้ทะลึ่งครับ
เซ็กก็คือ
อ่า
S
S
E X
X อ่าอ่า
ใช่ไหมคะ S ก็คือ sleeping
sleep eat อ่า eat แล้วก็
eat eat
exercise โอเค
exercise S E X
S E X
โหจำง่ายมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
<laughs>
S E X นะคะเพื่อชีวิตของเราคุณภาพชีวิตของเราแล้วก็ของทั้งครอบครัวนะคะ
อ่า ครับที่ดี
เราต้องมี S E X ที่ดี <laughs> ไม่กล้าพูดค่ะพี่หมอค่ะอันนี้นี่เป็นอะไรที่เอ่อการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
S E X ที่ดี <laughs> ครับ ถูกต้องครับ
เข้าใจว่าพี่ก็คงจะ work กับเอ่อหน่วยงานต่างๆ กรมต่างๆ ที่อยู่ในกระทรวง
อืม อืม
สาธารณสุขด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเพราะทุกคนก็มีภารกิจต่างคนต่างมีภารกิจ
ครับ อืม
แต่พอรวมกันเสร็จแล้วก็เพื่อประชาชนคนไทยให้มีสุขภาพที่ดี
สุขภาพที่ดีขึ้นครับอืม
ใช่ไหมคะ น่าจะเอ่อที่จะมา ปกป้องไม่ให้ทุกคนห่างไกลจากโรคน่าจะเป็นกรมอนามัย
ก็ช่วยกันทุกกรมครับใช่ทุกกันทุกกรมครับนะจริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขไม่เพียงพอที่จะดูแล
ร่วมกับพี่ช่วยกันทุกกรม ค่ะ
จริงแล้วทุกภาคส่วนต้องมาช่วยกัน
ค่ะ อืมค่ะพี่
นะครับ นะครับพวก สถานประกอบการอย่างนี้นะครับที่จะเข้ามาช่วยทำ
ค่ะ โอ้จริง
healthy workplace นะกำหนดมาตรการองค์กรนะที่จะช่วยกันไม่งั้น
โอ้จริง
ไม่มีทางหรอกที่หมอจะไปบอกให้ทุกคนทำนู่นทำนี่แต่ถ้าองค์กรเองช่วยกัน นะครับครอบครัวช่วยกันนะทุกอย่างสุดท้ายคือจริงประชาชนต้องช่วยเข้ามาระดมช่วยกันเหมือนตอนโควิดเนี่ยประชาชนเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่ใช่ไหมแต่ถ้าตอนนี้ถ้าประชาชนเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่ในทุกโรคนะดูแลสุขภาพตัวเองก่อนออกกำลังกายก่อนนะกินอาหารให้ถูกต้องหลับให้เพียงพอนะครับแล้วก็มาตรการองค์กรเนี่ยนะนะสำคัญนะนะสมมุติว่าสมมุติว่าองค์กรทำงานนะบริษัทใหญ่ๆนะก็ควรจะมีกิจกรรมเรื่องการออกกำลังกายกิจกรรมเรื่องของการที่จะให้มี
จริง อืม ให้ทุกคนใส่ใจกับสุขภาพ
สภาพตรวจเช็คตรวจเช็คสุขภาพทุกประจำปีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นการที่ทำให้รู้
ค่ะ ค่ะ
status รู้สถานะของการเจ็บป่วยของเรานะว่าเราเริ่มเป็นหรือยังหรือเรายังไม่เป็นอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือคงต้องทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะแต่กระทรวงสาธารณสุขคนเดียวก็ทำไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงเลย พี่หมอพูดทำให้เห็นภาพเลยนะคะ แหม เปิ้ลตั้งใจว่าจะถามพี่หมอว่าพี่หมอคะ พี่หมอได้อะไรจากโควิดสามปีนี้
อืม
แต่พี่หมอพูดมาแล้วอะค่ะ เลยไม่กล้าถามเลยค่ะว่าแบบ คือ
เออ
สามปีมานี้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันจริงๆนะคะ
อืม ไปเล่นด้วยกันใช่
และสิ่งที่พี่หมอพูดเมื่อกี้นี้ก็คือว่าทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
อืมสำคัญสำคัญสำคัญมากสำคัญมากหัวใจนะที่เราสำเร็จได้ด้วยโคสำเร็จโควิดได้เนี่ยเพราะทุกภาคส่วนช่วยกันนะครับถ้าไม่มีภาคประชาชนภาคเอกชนมาช่วยนะเราภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับ
เพราะ ใช่ไหมคะอันนี้คือหัวใจเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เราได้แรงกิ้งเป็นอันดับต้นๆของโลกนะในการจัดการเรื่องสุขภาพเนี่ยก็นี่เพราะว่าความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะอันนี้คือพลังของประเทศ
ค่ะ อืม
นะ
พลังของประเทศ
พลังของประเทศ
พี่หมอหูแบบขนลุกแล้วค่ะ นี่ขนลุกจริงๆนะคะเนี่ย
ครับ
เป็นคำสรุปที่ไม่ต้องมีคำสรุปมากกว่านี้แล้ว จริงๆเลยค่ะ
ครับ
พี่หมอพูดแบบสรุปให้เสร็จเลยนะคะ
อืม อืม
เปิ้ลเชื่อนะคะ ดิฉันเชื่อเลยนะคะว่าวันนี้นะคะไม่ใช่แค่ดิฉันเองนะคะ ผู้ชมทางบ้านเองด้วยนะคะ ที่เราจะได้เอ่อความมั่นใจนะคะ ความรู้ที่เพิ่มเติมนะคะ จากนายแพทย์ปรีชานะคะ แล้วก็เป็นความรู้ที่เราไม่ใช่ให้ตระหนักแค่โรคโควิดนะคะ แต่ยังมีมหันตภัยร้ายอีกก็คือโรคที่ไม่ติดต่อนะคะที่พวกเราต้องช่วยกันรณรงค์เพื่อให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม
วันนี้นะคะเวลาหมดแล้วค่ะพี่หมอเสียดายมากเลยนะคะ
ครับ โอ้ครับไว้คุยกันโอกาสหน้าครับ
ค่ะ โอกาสหน้าคงได้พี่หมอมาช่วยพูดอีกนะคะ ให้ความรู้กับพวกเราเพิ่มเติมนะคะ
<laughs> ครับ
วันนี้นะคะ เวลาที่หมดไปแล้วเนี่ยนะคะ ดิฉันนะคะ เชนันติตกันชัย และก็นายแพทย์ปรีชาเปรมปรีนะคะ จะต้องขอลาเอ่อทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วก็ท่านสามารถติดตามชมรายการคิดเพื่อชาติได้นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของสถานีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ